ตัวท้ายแล้วนะ ต้องปักต้องจ๋าเนาะ หวัดดีเจ้าหวัดดีเจ้า เซลฟี่ได้นะเจ้าอีดู
พอยังร้านกาแฟเนาะ
นั่นน่ะอย่าเอาม่วนมาได้ ย่ามันมีสีสันเอกอะ เจ้าหวัดดีเจ้า มาใจเจ้านั่นตัวน้อย เห็นคนงามคนหล่อป่ะนะ เออนั่นน่ะเอานี่กำลังจะ ปรับปรุงไปเลยอะขนลูกพะเยามาหมดอ่ะ ถ้าไปพะเยากันก็ไปเที่ยวบ้านพะเยาเห็น เฮ้ยนั่นเนาะ สดายบ้านเนี่ย
นี่ไอเอล
นะ
ต้นไม้บ้าน
แหละแหละแก เออ โอ้ปกจัดใครได้เนี่ยเราซื้อได้อยู่เนาะมาพ่อตัวก็ชอบพ่อเนาะเขามีความสุขของเขาแหละโอ้
ม่วนม่วนม่วน
เฮ้ย
อันนี้ไปเอล
เออ ถ้าสนใจได้ขายเงินตรงนั้นจะมาเป็นพ่อ
เลยครับ หมอคือแม่นะครับเนาะกับแฮมแฮมเพิร์ดตอนนี้มาสวัสดีปีใหม่นะครับ เอาปฏิทินมาคือตัว อ่าเดี๋ยวมาปีใหม่เลย
ของแม่ใส่ไส้อย่างเอ่ย
ใส่ เอ็กซ์ แอล เจ้า
M กับ
เอ็กซ์ แอล ได้
แล้วก็
L
L แล้วก็ เอ็กซ์ แอล ค่ะ
M ก็ได้
M ก็ได้ค่ะตอนนี้เอา M ลองใส่ใส่ได้อยู่ค่ะ
อ๋อ อันนี้อาจจะหลวมเดี๋ยวเราเอา M ในรถมาดีกว่า
อันนี้ L ก็ได้ L
เดี๋ยวเอาเอา M ให้
L ก็ได้นะคะ
เอา L นี่ก็ได้เจ้า
L ก็จะไม่หลวมเอ้ยไม่
L มันจะใส่พอดีไง
อ๋อ
แต่ M นี่ก็
M L ได้หมดค่ะ
ถ้าถ้าถ้า M ได้ขอเป็น M
เนาะแบบเขาผู้ป่วยคนนี้เขาต้อง L เท่านั้น
อ๋อ
เดี๋ยวผมเอา M มาให้
ได้ได้
สบายดีเนาะแม่เนาะ
สบายดีสบายดี
แข็งแรงดีใจ
เอวเนาะ
ครับ
ไปวัด
มาใส่คนงามผม
เปลี่ยนมาเมื่อ
ใส่คนงามผม
กำลังมาของสามวัน
เดี๋ยวมันลูกลูกลูกคนนะแม่
โอ้แน่นอนแน่นอนแม่มีกำลังใจ
ครับ
มันชดชื่นนะ
ได้แล้วก็มันลูกคนเดียวก็ได้ทำให้คนเอาลูกก็ได้ลูกได้
โอ้เก่งขนาด
แม่ก็กินนมด้วยเนาะ
แข็งแรงขนาดครับ
กินนมตัวเข้าตัว
กินข้าวก็ล้ำ
ข้าวก็ล้ำอ่ะ
เดี๋ยวจะไปพระปลายทำบุญพระปลาย
ไปต้มลงทานตัว
โอ้
ลงทาน
แล้วก็เอาอาหารไปส่งพวกคนกัน บุได้สดไปเอาอาหารอยู่กะไปอยู่กะ
ไปเดียวก็ไปเลย
อ๋อ
ผมไม่ได้พักแม่ครับเนาะ ครับ เดี๋ยววันผูกได้ลูกหล่นแล้วสบายแล้ว
นั่น
ครับโอ้ดีแล้วครับ
เข้ายังกะล่ำอ่า
เอาเอา
ยังกะล่ำหมดอ่ะ
ของหมอเองนะแม่เนอะ
ครับ
ไอ้เหี้ยสแปมเพิร์ดกันนี่
นั่นเนาะคุณหมอเพิ่นก็ใส่แพมเพิร์ส
กำลังหัด
อ่าเนาะแกคนยกก็บ่ค่อยไหวไงเหนื่อยอืม
อ๋อ
พี่
เกี่ยวเกี่ยวขี้ออก
จะบอก บอกฟัง
เอาเลย
ไปซื้อตัวนี้มาซื้อมาเป็นหมื่นห้าเนาะ
ครับ
แล้วแล้วยากมันหนังแบบบัดตั้งไงมันเลยยากใจยากมันใจยาก
สู้ครับแม่เป็นกำลังใจให้นะครับหายไวๆครับ
ครับ
อันอันอันนี้คือไปจะจะไหนครับต่างก่อน
อ๋อเป็นที่แรกเขาเปิดกระเต้านะครับ
อืม
พอดีมารอบหลังเป็นนั้นเนี่ยก็เส้นเลือดในสมองตีบ
อ๋อ
เราเป็นโรคเบาหวานด้วยเนาะ
ตีบข้าง
อ๋อก็คือขึง
ออนแรงข้าง
อ๋อออนออนแรงไปข้างครับได้อย่าง
ต้องเปิดเพลงลูกกูให้ฟัง
เราเคยทำอยู่แต่เป็นบ่ไหว
ถ้าเปิดเพลงให้ฟังแล้วอารมณ์ดี
ยีดเนาะ
ยึดคนเจ็บ
เปิดเพลงเบาๆไปชอบ
คนจะชอบเนาะ
เจ้า
มาจากดีกว่านะ
เปลี่ยนเรื่อย
นั่งรถเข็นได้
เราเห็นได้ครับ
แอล
อ๋อแต่ไปแอลตามนี่ได้ได้อยู่เนาะ
เราก็เดี๋ยวไปจะไปถวายโรงทานอยู่
ไป
จะไปโรงทานอยู่เออจะไปอยู่อืม
ครับ
อืมอืมเพิ่นจะไปเอางานดอกไม้อีกอะ
เอาแอล
ๆแอลดอก
เพิ่นจะไปงานดอกไม้ทำละ
ป้าไปไหนก็ไป
ไปอ่ะไปอ่ะอุ้มอย่างเดียว
แต่มีแห้งมาได้
มีให้นะ
อ๋อ
แต่มือใจได้ข้างเดียว
อ๋อโอเคครับทันทีครับ
อูได้อูเก่ง
ครับ
ปากบ่เบี้ยว
อยู่ใกล้
นั่งได้นั่งได้อยู่แชร์ได้
ครับแต่ก็คือแค่ออนออนแห้งมาได้ครับ
เดินมาใครไหวแค่ก้น
โอ้โหเดินมาได้ยังมาจัดโกนอยู่นะ
เฮ้ยครับเดี๋ยวลูกหลานดูแลให้ดีครับ
เจ้า
ครับ
เจ้า
จ้างน้องดำเปิดมาช่วย
อ๋อครับ
พิเศษเป็นเมื่อวันเมื่อคืน
โอ้
ดูแล
เปิ้นเหมือน ท
ดูแลเขาเขาที่ชั่วโมงเลยเหรอ
เจ้า
สี่ชั่วโมง
เก่งเหมือนผู้ช่วยพยาบาลเลยอะเป็น เป็นพยาบาลได้เลย
ฝึกมาจากการอยู่โรงพยาบาลบ่อย
อ๋อครับ
เฝ้าพ่อ ก็เลยเอามาใช้เป็น เนี่ยค่ะ
ครับ
เก่งครับเก่ง
ตอนแรกเป็นแม่บ้านนั่นน่ะอยู่ๆมาเป็นโดยปริยายกับย่าเนี่ยฮะ กายภาพด้วยอะไรด้วยก็โอเค
สุขภาพความดันเช็คน้ำตาล
ฉีดน้ำตาลยังได้หมดนี่เป็น
เช็คกันตลอดนะครับ
ส่วนเบาหวานได้หมดทุกอย่าง
ก็ถ้าขาดเหลืออย่างจะได้ก็ประสานได้ครับ ประสานได้ตามอสมตามแพทย์ตำบลตามผู้นำหลายๆทางก็ได้นะครับ
อ๋อค่ะ
ตามคุณหมอเอกเขาก็ดูแลผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยครับ
ค่ะ
อยู่ในเขตตลอดทุกเดือน เดือนเดือนหนึ่งก็ดูแลอยู่ประมาณสามร้อยกว่าราย
อ๋อค่ะ
ครับเขาก็จะวนเวียนมาครับ
ค่ะ
บางทีก็ถ้าเปิดหลังจากประชุมสภาแล้วมีเวลาก็จะลงเยี่ยมครับ แต่ก็จะวนไปแต่ละตำบล
ค่ะค่ะ
แต่ว่าถ้าบางเจอที่ภารกิจเนี่ยทีมงานก็จะมาเป็นตัวแทนเนี่ยครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าแพมเพิร์สของคุณยายใกล้หมดแจ้งได้เลยนะครับ
อ๋อได้เจ้า
แจ้งได้ครับแจ้งได้แจ้งได้เลยไม่ต้องรอให้หมดเนอะ
ค่ะ
ใกล้ๆจะหมดก็แจ้งไปได้
อ๋อค่ะค่ะ
ครับเราก็จะช่วยแบ่งเบาตรงนี้ไปเนาะ
จ้ะ
ขอบคุณจะนักนะครับ
เนี่ยขอบคุณ
ขอบคุณมากเลยคุณหมอเจ้า
ไป
เอาเอาเอากล้องมาเดี๋ยวจะถ่ายให้
อ่าถ่ายภาพ
ครับ
อ่ะถ่ายภาพเดี๋ยวถ่ายภาพให้ อ่ะเดี๋ยวถ่ายภาพให้
อ๋อได้ได้ได้ครับ
ดำดำมากล้องมาดำเอาดำกำกำนี่ตัวนะจะเอากล้อง
อ้าว
ก่อนนะ
เดียวด้วยกัน
อันนี้มัน
เอาเห็นเห็นแม่
แม่ได้ว่าแม่มันต้องนั่งก็ได้เอามาลองลองมือลง
อ่ายุทธภูมิมองกล้อง
นี่แทนเพื่อนครับ
ได้เป็นวิดีโอด้วยนะเจ้า
เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเค
ผ่านกันละ
ย่าชูสองนิ้วดู ย่าเออไอ้ก้าเย่เย่น่ารัก เดี๋ยวเราไปทำบุญกัน
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณจะนั่งนะครับ
ครับ
ขอบ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยววางมุมนี้กันนะ
ขอบคุณคุณหมอนักๆนะเจ้า
แอลแหมเตือนนี่ลูกหล่นเลยนะ
ลูกโดนลูกโดนบอกไว้กล้าวอ่ะ
ขึ้นขึ้นไปพันห้าหรอ ขึ้นขึ้นไปพัน
งานหนักนะเอองานหนักไปขึ้นเรื่องเข้า
เอาสมองงั้นนักติ๊กๆล่ะเอ๊ะอืม
มีหลังเดียวยังอ่ะ
บ้านไหนนั่นแหละ
ไปบ้าน
ไปบ้านไปเย็นกันบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมาไปกี่หลังแล้วเจ้า
ซอยบ้านลุงแก้วเขาแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปมากี่หลังแล้ว
ลุงแก้วแสงอ่ะซอยลุงแก้วป้าแสงอ่ะ
ออกพุ่นเหรอ
เออไปกำเดียวน่ะ
ขอบคุณคุณหมอนักๆนะเจ้า
ครับ
เจ้าสวัสดีเจ้า
คนมาเจ้าข้างในคน
อ่ะเด็ดไปเลยเด็ดไปเลยไปพอ
มาอยู่บ้านเรามั้ง
ได้ได้เอาไปจิ้มมันเนอะ ไม่จิ้มฟันเยตัวนะ
ไปเห็นหนังกันนะเจ้าแม่ ขอบคุณค่ะ ถ้านี่ไปเอวเด็ก
ได้ได้ได้